อ่ะเจอกันยามสายๆอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่ามาจอบให้จอบหน้า หลังจากที่ไม่ได้มาหลายวันพี่น้อง โอ้ยมาดูอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องวันนี้มีน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยก็ใครที่ติดตามคลิปผมก็ คงจะเห็นนะเนาะว่านาแปลงนี้พี่น้องนาแปลงนี้นี่ หว่าน หว่านได้สามวันแล้วก็ ฝนตกพี่น้องฝนตกหว่านวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนะเนาะ ใครที่ดูติดตามผมมาตั้งแต่ต้นก็คงจะรู้คงจะ เข้าใจอ่ะเนาะ กะนี่แหละพี่น้องผ่านไปได้ มื้อนี้ก็วันที่ วันที่สิบบ่พี่น้อง วันวันที่เท่าไหร่วันที่เก้าหรือวันที่สิบพี่น้องหรือว่าวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมบ่ ก็ได้ มิพฤษภามิถุนาได้ เกือบเกือบสองเดือนพี่น้องเออเดือนเดือนกว่าๆเออเดือนกว่าๆ เออใกล้จะใกล้ที่สองเดือนแล้วแหละ เออก็สภาพก็อย่างที่เห็นพี่น้องออกไม่หนาเท่าไหร่เพราะว่า คือว่าเนาะคือมันมัน น้ำมันท่วมพี่น้องนาแปลงนี้น้ำมันท่วมแล้วก็หอยเชอรี่มันหลายเห็นบ่เป็นโบโบเบเบเลยนี่บ่ทันได้มาซ่อมพี่น้องเอ้ย เออก็ ตอนนี้ก็ข้าวก็เดือนกว่าๆใกล้จะสองเดือน น้ำก็มีเยอะแล้วแหละแต่ว่าผมกะ ยังไม่ทำอะไรพี่น้องช่วงนี้ยังไม่ทำอะไรช่วงนี้นี่ผมจะ ตึงน้ำไว้ก่อนตึงน้ำไว้เพื่อที่จะ เป็นการเขาเรียกว่า ควบคุม ควบคุมวัชพืชในเบื้องต้น แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าขังน้ำไว้ให้ข้าวนี่ได้ ได้มีการหาอาหารหาปุ๋ยเพื่อเป็นการเร่งการเจริญเติบโตของมันเพราะว่า ปีนี้เดี๋ยวผมผมจะตัดข้าวพี่น้องผมจะกำจัดวัชพืชโดยการตัดข้าว เออเดี๋ยวรอดูรอชมกันพี่น้องเพราะว่าปีนี้หญ้าหลายพี่น้องปีนี้หญ้าเยอะ เออปีที่แล้วนี่แปลงนี้หว่านนี่ไม่ได้ตัดหญ้าเลยพี่น้องบ่ได้ตัดหญ้าเลยปีที่แล้วนี่เออเพราะว่าเพราะว่าหญ้าหญ้ามันไม่เยอะ เออก็คือสำคัญนี่พี่น้องสำคัญนี่คือการทำนาหว่านมันมันมันยืดหยุ่นพี่น้องยืดหยุ่น <coughs> ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้เออมันมันอยู่ที่หน้างานแต่ถามว่าตัดนี่ การตัดข้าวนี่มันก็คือการการลงทุนอีกพี่น้องการเพิ่มต้นทุนอีกเด้ไหนจะค่าน้ำมันค่าแรงเราเนาะแต่ถ้าใคร ที่เขาเรียกว่า หว่านถูกช่วงถูกเวลาหว่านถูกช่วงถูกเวลา แล้ววัชพืชมันไม่ค่อยเยอะนี่มันก็ มันก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนอีกอีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่ ผมจึงย้ำผมจึงบอกเสมอว่าหว่านข้าวนาหว่านนาหยอด นาหว่านข้าวแห้งพวกนี้คือต้องหาจังหวะหาช่วงเวลาดีๆแต่มันก็คือว่าเนาะคือมันมันก็ <laughs> เฮากำหนดกฎเกณฑ์ฟ้าอากาศบ่ได้แม่นบ่ล่ะคือจั่งตอนที่ผมหว่านแปลงนี้ก็ พยากรณ์ก็บอกว่าฝนสิ ฝนจะเข้ามา เออ แต่ว่าเขามาช้า เออ แต่มันก็ มันก็ไม่ช้าไม่เร็วเนาะ ผมหว่านเสร็จสามวัน เออ ก็มาก็ท่วมเลย มาแฮงเลย ท่วมเลยนะ เออ ผมก็ท่วมอยู่นี่สามวันพี่น้อง เออ แล้วทีนี้ก็คือรู้ๆกันอยู่แล้วคือข้าวเนี่ยถ้าหลังหว่านเนี่ย ถ้าฝนตกน้ำท่วมนี่ มันสิขึ้นทั้งข้าว เออ ขึ้นทั้งข้าว ขึ้นทั้งหญ้าพี่น้อง สำคัญนะตัวนี้แหละ เออ แต่ตรงกันข้ามถ้าเราหว่านแล้วเนี่ยฝนไม่ตก ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเนี่ย แล้วข้าวมันงอกเนี่ย อันนี้นี่มัน มันสิสวยพี่น้อง มันจะสวย เออ หญ้าวัชพืชมันจะไม่ค่อยมี เพราะว่าไอ้ภายในระยะเวลาอาทิตย์หนึ่งหรือว่าอาทิตย์กว่าๆนี่ข้าวมันงอกแล้วพี่น้อง ถึงฝนตกมาเนี่ย เออ หญ้ามันก็ขึ้นตามหลัง แต่ข้าวมันก็สูงแล้วไง เออ แต่ว่าอันนี้เนี่ยแปลงนี้นี่มันหว่านได้สามมื้อ ข้าวกำลัง กำลังเริ่มสิงอกนะ เออ แล้วฝนตกมาข้าวมันก็เลยชะงักการงอกไป เออ เพราะว่าดินมันชื้นเกินจนเกินไปนะเนาะ เออ ก็เลยข้าวนี่มันก็เลยงอกช้า เออ มันก็เลยเฮ็ดให้วัชพืชนี่หลาย โดยเฉพาะนี่พี่น้อง นี่ หญ้า หญ้าหนวดปลาดุกพี่น้องเอ้ย หญ้าหนวดปลาดุก นี่เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้หญ้าหนวดปลาดุกเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวสิถอนให้เบิ่ง เออ เออ นี่ เนี่ย อันนี้คือหญ้าหนวดปลาดุกพี่น้อง อันนี้มันยังอ่อนอยู่นะ มันยังไม่เป็นดอกพี่น้อง เออ ถ้ามันเป็นดอกนี่ นี่นี่นี่ อันนี้คือดอกของมัน นี่ อันนี้คือดอกของหญ้าหนวดปลาดุกนี่เห็นบ่ ถ้ามันเป็นดอกอันนี้คือมันก็ มันก็เริ่มแก่แล้ว ถ้ามันเป็นดอกแบบนี้แล้วนี่เห็นไหม มันเริ่มแก่แล้ว เออ แต่ทีนี้นี่ มันก็ยังไม่เป็นดอกดีพี่น้อง เออ เพราะว่าข้าวก็อายุเพิ่งจะเดือนกว่าๆ เออ บ่ทันได้ฮอดสองเดือนซ้ำ เออ ยังไม่ถึงสองเดือนเต็ม เออ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลพี่น้อง นี่จึงเป็นเหตุผลว่า ผมถึงบอกถึงย้ำเสมอว่า การจะตัดข้าว เอ่อ เพื่อกำจัดวัชพืชนี่ เอ่อ อย่างน้อยๆนี่เราจะต้องหว่านข้าว เอ่อ หว่านข้าวให้มันได้สองเดือน ถึงสองเดือนครึ่ง เออ หรือไม่ก็สามเดือนเนี่ยมันสิดีพี่น้อง เพราะว่าไอ้ ไอ้ข้าวนี่ ถ้าสองเดือนขึ้นไปแล้วนี่ หญ้ามันก็จะเริ่มแก่ แต่ถามว่ามันแก่ แก่ แก่จนพอตัดได้ไหม มันก็ร้อยละแปดสิบ ร้อยละแปดสิบ แต่ถ้าข้าวอายุสามเดือนเนี่ย หญ้านี่แก่หมดแล้วพี่น้อง ถ้าสามเดือน แต่ก็คือว่าเนาะ คือมันก็ถูกจำกัดด้วยระยะเวลา เออ บางคนหว่านเร็วก็เออ สมมุติว่าคนที่หว่านเร็วหว่านในช่วงไอ้เมษาหรือว่าต้นพฤษภาแบบเนี้ย เออ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาแบบเนี้ย เห็นบ่ เออ ตัดปลายเดือนกรกฎาหรือว่าต้นสิงหาเนี่ยข้าวมันจะอายุครบสามเดือน อันนั้นมันก็ดีไป เออ แต่ของผมเนี่ยผมหว่านยี่สิบสามมิถุนา ยี่สิบสาม เออ ยี่สิบสามพฤษภาว่าผิด ยี่สิบสามพฤษภา ยี่สิบสามมิถุนา ยี่สิบสามกรกฎา อืม แล้วก็น่าจะตัดช่วงต้นสิงหาคิดว่านะ เออ แต่เดี๋ยวรอดู น่าจะข้าวอายุประมาณสักสองเดือนครึ่ง ผมคิดว่าน่าจะตัด เออ เพราะว่าหญ้ามันหลายพี่น้อง ถ้าเอาไว้แบบนี้นี่ มันสิหนักพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเหยียบข้าว เออ นี่ ข้าวอายุสอง เอ้ย ยังไม่ถึงสองเดือน ข้าวอายุเดือนกว่าๆ อืม กะหญ้ากะหลายพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นหญ้าหนวดปลาดุกพี่น้อง หญ้าหนวดปลาดุกนี่เยอะปีนี้นะ อืม ส่วนมากจะไปทางหญ้าหนวดปลาดุกกับหญ้าไอ้หญ้าข้าวนกพี่น้อง หญ้าข้าวนกก็หลายปีนี้นะ เออ มันก็คือว่าคือ <coughs> แต่ละปีนี่หญ้าแต่ละชนิดเนี่ยมัน มัน มันบ่คือกันเด้พี่น้อง เออ บางคนบอกว่า เอ่อ ให้ตัดข้าว เอ่อ ตัดให้ ให้ ให้ ถ้า ถ้าปล่อยให้หญ้ามัน มันแก่เนี่ย เอ่อ ปีหน้าหญ้ามันสิหลายกว่าเก่า มันบ่แม่นดอกพี่น้อง เออ พี่น้องสังเกตเบิ่งเลย เออ หญ้าแต่ละปีนี่มันบ่คือกัน เออ คือจั่งหญ้าหนวดปลาดุกนี่ ปีกายปีก่อนนู่นน่ะมันไม่มีเด้พี่น้อง เออ แถวนาผมเนี่ยมันบ่มีเด้ เออ แล้วหญ้าข้าวนกมันก็บ่มีพร้อม เออ มันเพิ่งจะมามีปีนี้ เออ เห็นบ่ เออ แล้วปีหน้าเนี่ย แต่บางปีนี่หญ้าอันนี้สิหลาย นาผม เนี่ย หญ้าชนิดนี้ เออ มันสิหลาย เออ บางปีหญ้าชนิดนี้หลาย เออ บางปีนี่หญ้าชนิดนี้เยอะ เนี่ย แต่ปีนี้เนี่ยหญ้า หญ้าชนิดนี้นี่ไม่ค่อยมีพี่น้อง หญ้าชนิดนี้บ่ค่อยมี เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันแล้วแต่ปีพี่น้อง มันแล้วแต่ปี เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นมี เอฟ ซี บางคนบอกว่า ถ้าเอาให้หญ้ามันแก่เนี่ย เอ่อ หญ้าชนิดนั้นในปีต่อๆไปมันจะเยอะ เออ หญ้า บ่เกี่ยวดอกพี่น้อง อย่า อย่าไปคิดถึงปีหน้าปีถัดไป เออ ผมจะบอกจะย้ำกับ เอฟ ซี เสมอว่าการกำจัดวัชพืชเนี่ย ให้กำจัดปีต่อปีพี่น้อง ให้กำจัดปีต่อปี เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปห่วงว่า โอ้ย หญ้ามันแก่ เออ ถ้าเราไปตัดตอนหญ้าแก่เนี่ย ไอ้ข้าว ไอ้ ไอ้หญ้าปีหน้ามันสิรก เออ เราสังเกตง่ายๆพี่น้อง เออ อย่างสมมุติว่าฉีดยาฆ่าหญ้า สมมุติว่าฉีดยาฆ่าหญ้า เออ หญ้ามันยังไม่แก่มันก็ตาย เออ แต่ปีหน้าทำไมหญ้ามันขึ้นอีกเหมือนเดิม เอา เออ มองในมุมนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าหญ้ามันอยู่กับธรรมชาติพี่น้อง เออ หญ้ามันมากับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนี่กำจัดปีต่อปีพี่น้อง ไม่ต้องไปคิดเผื่อปีหน้า เออ เอาปีนี้ให้ดีที่สุด เฮ็ดปีนี้ให้ดีที่สุด เออ คือกันกับการตัดข้าวก็ได้ การตัดข้าวเนี่ย ผมจะบอกเสมอว่า ข้าวเนี่ยจะต้องอายุสองเดือนขึ้นไป อืม แล้วก็ต้องจัด เอ๊ะ แล้วก็ต้องตัดในช่วงปลายเดือนกรกฎาหรือว่าต้นสิงหา เออ มัน มันจะไม่กระทบพี่น้อง มันสิบ่กระทบกับผลผลิตเด้ เออ เพราะว่าถ้าเราตัดเร็วกว่านี้ หรือว่าตัดช้ามากกว่านี้เนี่ย มันสิกระทบกับผลผลิต เออ ตัดเร็วเกินไปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตัดในช่วงเนี้ย ช่วงต้นกรกฎานี้ เออ ข้าวมันก็จะสูงชะลูดเหมือนเดิม เออ แล้วหญ้ามันก็จะขึ้นอีกเหมือนเดิม เห็นบ่ สุดท้ายแล้วมันก็ส่งผลถึงผลผลิต เออ เพราะว่าหญ้ามันรกไง ต้นมันสูงชะลูดอาจจะทำให้ข้าวล้มแม่นบ่ล่ะ เออ แต่สมมุติว่าถ้าเราตัดช้าแบบนี้ เออ สมมุติว่าเราตัดช้า ไปตัดในช่วงไอ้ปลายเดือนสิงหาแบบนี้ ปลายเดือนสิงหานู่นจนจะถึงกันยาพู้น ไอ้ข้าวมันก็จะต้นเล็กต้นแคระแกร็นระยะเวลาการสะสมอาหารน้อย เออ ก็เฮ็ดให้ก็ทำให้รวงข้าวนี่เล็ก เออ ไม่โตไม่ตรงแม่นบ่ล่ะ มันเพราะฉะนั้นมันมีมันมีผลพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เฮาก็ต้องมายืดหยุ่น เออ มายืดหยุ่น เออ ยืดหยุ่นยังไง ก็สมมุติว่าถ้าเฮาสิไปตัดในช่วงปลายกรกฎา บางพื้นที่เด้น้ำมันมาแล้วเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะแม่นบ่เราก็ต้องตัดเร็ว เออ หรือไม่ก็ปีไหนมันแล้งคือจั่งคือจั่งบุรีรัมย์ปีที่แล้วที่ผมตัดไอ้ตัดข้าววันที่ยี่สิบ ยี่สิบกันยายน เออ ไผเคยตัดบ่ตัดข้าวยี่สิบกันยายน เออ ก็ตัด เออ ถามว่าผลผลิตมันน้อยไหม ผลผลิตมันน้อยแต่มันก็ดีกว่าไม่ได้พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำมันมาล่า น้ำมันมาช้าปีที่แล้วนะเห็นบ่ คือพยายามยืดหยุ่นพี่น้อง เฮ็ดนายืดหยุ่น เออ แต่ว่าเอาให้มันใกล้เคียงค่าปกติที่สุด เออ ใกล้เคียงก็ยังไง คือใกล้เคียงกับการเจริญเติบโตกับการสะสมอาหาร ใกล้เคียงกับสายพันธุ์ สายพันธุ์ข้าวก็ สายพันธุ์ข้าวก็มีส่วนพี่น้อง เออ ข้าวดอ ข้าวงัน ข้าวกลางอิหยังซุมนี้เฮาก็ระยะเวลาการตัดมันก็บ่คือกันเด้พี่น้อง เออ แต่สำหรับไอ้การตัดที่ผมทำเนี่ยคือผมจะทำเขาเรียกว่าสายพันธุ์ไอ้ข้าวไอ้เหนียวกขหกกับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย ข้าวเหนียวกขหกกับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยเอาไปใช้ได้เลย แนวทางที่ผมเฮ็ดแนวทางที่ผมเสนอไปเนี่ยเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็ผมก็บ่ได้อิหยังมากมายพี่น้อง ก็เดินหาเลาะนาแล้วก็ตัดหญ้าคะนาให้มันเป็นแปลน ช่วงนี้แล้วก็ขังน้ำพี่น้องพยายามขังน้ำไว้ เพื่อให้มันวัชพืชนี่ให้มันมีเขาเรียกว่าให้ควบคุมบ้างให้มันชะงักการเจริญเติบโตไปบ้าง เพราะว่าหญ้านี่พี่น้องหญ้านี่ถ้ามันมีน้ำนี่มันมันจะชะงัก ชะงักการเจริญเติบโต แต่ข้าวเนี่ยถ้ามีน้ำเนี่ยข้าวมันจะพุ่งเลยพี่น้องเขามันจะเจริญเติบโตดี แล้วก็รอพร้อมที่จะตัดในช่วงปลายเดือนกรกฎาหรือว่าต้นสิงหา เดี๋ยวถ้าตัดวันไหนที่ผมสิลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง แนวทางเทคนิคการกำจัดวัชพืชในนาหว่านข้าวแห้งสำหรับภาคอีสานเฮาอ่ะโอเคประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังกับบรรยากาศทุ่งนาซุ่มเฮ็ดนาดำกับกำลังดำพี่น้องพี่น้องเอ้ยกำลังปั่นแต่ของผมนี่ทำนาหว่านอ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับ